รีวิวบรรยากาศ
ต้องซื้อน้ำแข็งป่ะ
สถานที่
การกินก่อน
แห่งที่สองสำหรับวันนี้
ยังไม่กลางไม่ได้เลย
นี่สถานที่ที่สองอำเภอบ่อทอง
แต่เนี่ยห้องมาเย็นป่ะแต่เนี่ย
นี่ครับ
<laughs> เรื่องกันดีแต่ว่า พูดละสีบ่
สถานที่
เฮียนไปมัน บ่มันเรียกว่ากันเลยแต่เพราะมันมองเลยเนี่ย
จานพ่นได้หมองไป
เออเรียกแต่พ้นในบาทนี่ต้องเฮ็ดเฮียนนี่พ้นเดี๋ยวมาแรงเฮ็ดเลย
นี่ข้างหน้าก็ดีเด้
เออ
ฮ่าเลี่ยงกันนี่นี่
30
นี่
35
กูละจักเส้น
อาจารย์ต้อม
บ่บ้านเลขที่คอยตั้งบ้านเลขที่ให้
จอนต้อม
เฮียนจานต้อมมาเป็นตาห้างแต่สูอ๋อโอ้ยมัดนี่ไหม
หลังหน่อย จานดี้
อะไรใช่คนเนาะ
นี่ครับสถานที่ที่สองสำหรับวันนี้
ใช่ จำบักเราเป็นหลังครับ
พาไปเยี่ยมชมบรรยากาศ
มีตังค์แล้วเราไปเลย
รอบนอกครับ บรรยากาศหน้างานนะครับสถานที่ที่สอง มื้อนี้ครับ อยู่อำเภอบ่อทอง ตำบลบ่อทอง วัดมือไทรอิหยังนี่ล่ะ <laughs> โอ้บรรยากาศสุดยอดน่าจะ พี่น้องน่าจะมาเยี่ยมชม กันหลายอยู่เนาะครับ นี่ครับบรรยากาศ พี่ครับด้านได้รอบ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศอัน วัดหนองงูเหลือมไว้ มื้อนี้ พบพ้อกับบรรยากาศช่วงแลงนะครับช่วงแลงๆมื้อแลงก็แล้วกัน นะครับกับคอนเสิร์ตลานเบียร์วันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ตราช้าง นะครับคอนเสิร์ตเครื่องเสียงคัมภีร์ นะครับ บรรยากาศ สถานที่ที่สองสำหรับมื้อนี้ พบพ้อกับบรรยากาศมื้อแลงช่วงแลงครับ มาให้รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ใหญ่เที่ยงแท้แน่นอน
นี่ บรรยากาศ
พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้บอกว่าอะไรที่เกิดมาในโลกนี้นะ
ในวัด กลางมือไทรครับ
ย่อมมีวันดับสลายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่มีอะไรที่มันไม่เสื่อม
บรรยากาศ สถานที่ที่สองที่ทีมงานได้มีโอกาสมาเล่น
นะ รถยนต์ที่เขาบอกว่าราคาดีๆราคาแพงๆ
ทีมงานเมืองคอนมิวสิกครับ
สร้างจากเหล็กกล้าหรือเหล็กชั้นดีวิ่งไปวิ่งมามันก็เสื่อมมันก็โทรมลงไปได้
บรรยากาศ
นะครับเราต้องทำใจ ยอมรับในสภาวะ
ทีนี้ใช้ไปหน้าดินมันเสีย
อันนี้ไถ่ชีวิตโคกระบือ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
ดอกไม้ธูปเทียนครับ
แต่สิ่งที่เรานั้น จะยึดถือยึดมั่นว่าจะคงทนถาวรอยู่กับเราตลอด
ร้านค้าช่วงเช้า
ก็คือบุญกุศล
นะครับ เพิ่นก็
บุญกุศลนั้นจะติดตัวตามเราเป็นเงาตามตัวนะครับไม่เคยทิ้งเราไป
บ่ทันได้เปิดปานใด พาพี่น้องมาบรรยากาศ
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดสภาวะใด
ชีวิตของ
บุญจะเป็นของเราอยู่ตลอดเวลา
นักร้องว่าลานเบียร์ว่าแล้ว
การสร้างสะสมบุญเป็นหน้าที่ของเรา
ตาไคครับ
นะครับการบันทึกบุญนะครับจะเป็นหน้าที่ของเทพาอารักษ์
ช่วงเช้าก็จะมี ร้านอาหาร
ที่ท่านตามปกป้องคุ้มครองรักษาเรา
ร้านค้าที่บ่ทันเปิดมันก็แต่เช้าโพดเนาะ
คนเราเกิดมาจะมีเทพองค์หนึ่งเทวดาตนหนึ่ง
ก็มี สถานที่ปล่อยปลา
อยู่ติดตามเรามาทุกคน
หัวอาหาร
เทวดาที่ปกป้องคุ้มครองรักษา
เต่า
ท่านจะมีกำลังในการ
เพิ่นก็มาแต่ไสเต่า
ช่วยเหลือหรือดูแลเราได้
ก็
มากน้อยเท่าไหร่นั้น
ช่วงเช้าครับช่วงเช้าๆ
อยู่ที่เรา
สิมีน้ำ
สร้างบุญเราสร้างกำลังให้เทพาอารักษ์ของเรานะครับเทวดาท่านก็จะมีพละกำลัง
เครื่องดื่ม น้ำ ร้านอาหารก็ เปิดซุร้านแล้วครับ
ในการที่จะดูแลปกป้องคุ้มครองเรา
บรรยากาศร้านอาหาร ทุกร้านแล้ว
แต่ถ้าเราไม่เคย
ครับ
ทำบุญแล้ว
โอ้
เราที่จะมีส่วนกุศล
หอมตำดังแต่เช้าเลยว่าเถาะ
ให้กับเทวดาของเราบ้างนะครับท่านก็จะไม่มีกำลังไม่มีบารมี
ครับ
พอที่จะ
มีเครื่องเล่นเด็กน้อย เป็นชิงช้าสวรรค์ มีเด้งดึ๋ง มี ช้างหมุน บ่แม่นม้าหมุนเดะ ช้างหมุน บรรยากาศ นะครับ ยังมีสถานที่ที่สอง มานี่สองมื้อ วัดกลางมือไทรนะครับ นี่บรรยากาศ ตอนนี้เปิดยามแลง ครับ ทำบุญ โอ้ อยู่นี่ แต่วันที่ 20 ฮอด 29 ก็สิ 9 มื้อ 9 คืน 10 มื้อ มันก็สิหลังจากมื้อนี้มื้อที่สองก็สิกลับไปที่วัดหนองงูเหลือมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ ลานเบียร์เมื่อคืน พี่น้องมาให้กำลังแรงใจหลายเติบอยู่นะครับ จนฮอดวินาทีสุดท้าย เมื่อคืนมีศิลปินนะครับ แก้วตา เพชรโสธรเนาะ ศิลปินของเรามารับเชิญ บรรยากาศรอบนอกครับ โอ้ พู้นน่ะ มีฮอดปลา วิถีชีวิตของศิลปินลานเบียร์ว่าซั่น บรรยากาศช่วงเช้าครับ
ครับ
ว้าว
ดังไฟ
มื้อนี้มีเมนูหยังแหน่ครับ
ข้อยหมักไว้แล้ว
หมักไส้ ย่างไส้
ไม่ใช่สินค้าจากประเทศจีนนะฮะ หมักไส้
หมักไส้
คล้ายๆ กัน
บรรยากาศนะครับ โอ้ ทุกคนนอนเต็นท์
เอ้า แต่ยืน นอนดื้อนอน
แต่ยืนเต็นท์ก็เมื่อยบ่แฮงแล้ว อันนี้นอนเต็นท์ บรรยากาศของศิลปิน
บ้านไผ
ลานเบียร์ครับ
เบียร์จักแก้วบ่ครับบ่
ศิลปินเบียร์ช้าง ฮะ เมื่อกี้นะครับ
เออ ยามเช้า ลองคอ
เขาเรียกว่าหนังไก่
เขาเรียกว่า
บรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ มื้อนี้เฮาอยู่นี่สองมื้อเนาะ
สองมื้อสองคืน
เออ
ครับผม
ไปส่งคนสิฮู้จักแหน่ก็ได้เปลี่ยนหม่อง
สนุกสนานด้านหน้าเวที กับผลงานเพลงที่ท่านขอกันมาและจัดให้เดี๋ยวนี้เลย
ว้าย เขาขอเพลงอะไรอ่ะ
ไก่จ๋า
เฮ้ย
ไก่จ้อ
ของสายัณห์
นิรันดร
ได้พี่ได้น้องได้ชมครับบรรยากาศ
สะเดา
ด้านหลังเวที ช่วงเช้าๆ ครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์สู่ผู้สู่คนครับ บรรยากาศถ่ายแบบเดาๆ อยู่นี่วัดมือกลางไทร จังหวัดชลบุรีครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมสู่ผู้สู่คน ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันครับ ช่องคำเพียงสตูดิโอ โลโก้แห่งความบันเทิง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ คลิปต่อไปพ้อกันใหม่ครับ